อันนี้อันนี้ของใหม่ของใหม่ เรามีโซนดนตรีเนี่ยผมเก็บของก่อน เนี่ยยูทูบเบอร์มาทั้งทีเราเราต้องสร้างภาพ
มาเจอกันเพื่อนตอนนี้เฮียอยู่บนถนนชัยพฤกษ์นะมาอัปเดตร้านกาแฟเพื่อนสมาชิกหนึ่งร้านนะ อยู่ริมทางเลยนะครับมาอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ ชื่อร้าน Sai Camp Slow Bar นะโหเห็นต่อเติมอะไรมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวมาอัปเดตดูว่าทำอะไรไปบ้างนะไป หาเจ้าของร้านก่อน หาเจ้าของร้านอยู่ไหนฮะ อ๋อไม่รู้เลยฮะ เอาคิดว่าพะโล้ง
มี มี มีแต่พะโลงฮะที่นี่มีแต่พะโลงครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ นี่ เราอยู่ที่ร้าน
สวัสดีครับ Sai Camp Slow Bar ครับ
ตอนนี้เปิดวันไหนบ้างนะ
เหมือนเดิมตอนนี้เปิดทุกวันพี่ปิดวันจันทร์วันเดียวครับ
วันจันทร์วันเดียว
ใช่แต่พฤหัสศุกร์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมมีดนตรีสดกลางคืนนะ
อ๋อกี่โมงถึงกี่โมงดีวะ
ลากลากกันยาวๆครับตั้งแต่สองทุ่มครึ่งยันเที่ยงคืนเลยพี่
อ๋อทำอะไรไปบ้างเนี่ยโอ้ทำอะไรเยอะแยะเลย
ตอนนี้ทำทุกอย่างเลยพี่
อ่ะ
ดูในร้านร้านก็ร้านใหม่เรากันฝนได้ละ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วง
ตอนนี้เรามี ไม่ต้องไม่ต้องหุ่นเต็นท์ละตอนนี้เรามีร้านใหม่ละกันแดดกันฝน
ไอ้ตรงนี้เน้นขายอะไรตรงนี้
ตรงนี้ฮะเครื่องดื่มครับกาแฟพี่
อ๋อไม่มีแอลกอฮอล์แน่นอน
สสังเกตเรามีป้ายมีแก้วกาแฟ
อ่ากาแฟล้วนๆครับ
มีแก้วกาแฟล้วนๆเลยฮะ อย่างงั้นไม่เก๋แก้วกาแฟล้วนๆเลย
น่าจะถือมาก
ตรงนี้กาแฟกาแฟปั่นใช่ป่ะ
อ่ากาแฟปั่นโอเค
กาแฟเมนูปั่นกลางคืนกลางคืนก็มีกาแฟปั่น
กาแฟมีฟอง
มีฟองครับ
กาแฟโซดา
กาแฟโซดา
อ๋อโอเค
กาแฟบลูฮาวายอะไรมีหมดอะพี่
อ๋อ
อันนี้มุม drip มุม drip drip เราก็ยังมีอยู่นะกาแฟเรายังทำอยู่นะครับ
ให้ลูกค้ามาดิฟเอง
กากาแฟยังอยู่ลูกค้า drip เองผม drip ก็ได้หวานเจี๊ยบบอกเลย ใส่น้ำตาล
อ่าโซนต่อไป
อันนี้โซนด้านหลังพี่ ด้านหลังนั่งชิลนั่งชิลได้เลย
พายเรือเล่น
ได้เลยพี่เรือก็พายได้นั่งชิลได้หมดเลย กลางคืนอยากจุดไฟเผาแคมป์ได้เลยครับ
อ๋อแล้วฝั่งนี้
ตามตามสบาย อันนี้อันนี้ของใหม่ของใหม่ เรามีโซนดนตรีเนี่ยผมเก็บของก่อน เนี่ยยูทูบเบอร์มาทั้งทีเราเราต้องสร้างภาพ
ถือไว้ก่อนตั้งภาพมา
สร้างสร้างภาพกันหน่อย อันนี้เป็นโซนดนตรีพี่ โซนดนตรีกันฝนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ร้านเราร้านเรากันฝนแล้ว
นี่หายาก ขายของเก่าด้วยว่างั้นนี่น่าจะเป็นโซนขายของเก่าด้วย
ถ้าซื้อ ซื้อก็ขายครับที่นี่ซื้อก็ขายของเก่าทีวีตู้เย็นเครื่องเสียงขายหมดขายยกร้าน
อ่า เทปนี่หายากแล้วนะเทป
ขายยกร้านพี่ กับข้าวเราก็มีนะ นี่มาเลย ตอนนี้เรามีกับข้าวด้วย พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมพี่กับข้าวกับข้าวมีพ่อครัว
สวัสดีครับ
ช่างเฮียมช่างเฮียม
ครับ ใช่พ่อครัวที่ขายขนมปังเปล่าวะจำไม่ได้
อาหาร ไม่ใช่ครับอันนี้คนใหม่ล้วนๆเลยครับ
คนใหม่อ่ะ อ๋อ
หนีจากงานก่อสร้างมาทำกับข้าว <laughs> ทำอาหารก็หมดแล้ว เมนูลับเยอะฮะที่นี่ถามพ่อครัวได้เลย อยากอยากกินอะไรเรามีมีเยอะเยอะมาก
ครัวนี้เปิดกี่โมง
ครัวเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกันครับณตอนนี้นะ
ตั้งแต่เช้าปะ
เที่ยง
เที่ยง
เที่ยงยันกลางคืนเที่ยงคืนเหมือนกันครับพร้อมดนตรีสด
เปิดเที่ยงมาได้เลย
พร้อมอาหารมีฟองกลางคืน กินได้หมดเลยพี่ อยากสั่งอะไร ตอนนี้ร้านร้านใหม่บรรยากาศใหม่ละรับรองการฝน
ไม่ต้องโหนไม่ต้องโหนเต็นท์
เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วงเต็นท์ แต่ก็ยังตากฝนอยู่เหมือนเดิมพี่ <laughs>
ไปอยากกินลาเต้ละ
ไปผมพาไปกินลาเต้ สายแคมป์พาไปเที่ยวยังทำอยู่นะฮะ
เครื่องดื่มโต๊ะเท่าไหร่เขาเขาจ่ายเราแล้ว
ฝากเพจหน่อยเพจอะไรนะ
ฝากฝากเพจนะครับ
เขาจ่ายแล้วใช่ค่ะ
Sai Camp Slow Bar ครับที่นี่ครับแล้วก็สายแคมป์พาเมียเที่ยวครับ
โอเคเธอส่ง
เป็นเพจท่องเที่ยวพาพาเที่ยวเหมือนเดิมครับยังพาเที่ยวอยู่
ได้จ้า
ยังมาเที่ยวอยู่
ยังพาเที่ยวอยู่ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ไป
ทำร้านอยู่
ทำร้านอยู่ฮะ อาลาเต้แม่เก๋
ได้ค่ะ
และไอ้นี่ใช้ทุกร้านเลยนะ
ใช่ครับอันเนี้ยอันเนี้ยใช้ทุกร้านเลยครับ
โดนป้ายมา
เสร็จ
ของดีจากมองบน
เสร็จปั๊บ
<laughs> เสร็จมองบนหมด
วันนี้มีดนตรีแฟมิลี่
ว่าจะมาสมัครว่าจะมาสมัครเป็นนักร้องเนี่ย
นี่ไปไหนมาล่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่แซมออดิชั่นเลยเย็นนี้
<laughs>
ฉันจะไปดูน้ำ
ลมแรงช่วงนั้น ของที่ทุกร้านต้องมีจริงๆ
นี่ครับกาแฟสดจริงๆครับโลโก้แปะกันสดๆนะ
โลโก้ก็แปะกันสดๆเลยฮะ